แล้วกูก็ไม่รู้ อ๋อ ไอ้นี่มันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องอัดวิดีโอด้วย เมาส์กูสะบัด800รอบแล้วอุ้ย มึงทดลองอะไรเนี่ย ขอบคุณมากที่เปิดประตู นี่นะมึงอย่ามานะ มึงอย่าเล่นแบบมุกตัดหน้านะ ไอสัตว์มึงเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่ผีโอ้เสียงมันใครกันนะ ตามันดีปะวะ ไอ้นี่มันหันหลังให้พี่อยู่นะมั้ยกูวิ่งแล้วทางนั้นนะ ว้าว Holy shit อุ้ยว้าว โอ้แม่เจ้า อย่าขยับแม้แต่น้อย อ๋อสู้กันเหรอเนี่ยสู้กันเลย สู้กันเลย ตีกันตีกัน สวยสวยสวย จัดเลยจัดเลย <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยม เยี่ยมมากไอสัตว์มันตีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวชิบหายกูทำกล้องร่วงเหรอเนี่ย